สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่อง LMT Group อีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็มาแนะนำดอกเจาะไม้ของแบรนด์ Makita มีอยู่ด้วยกัน สอง แบบนะครับ แบบแรกจะเป็นดอกเจาะ Forstner นะครับ และแบบที่ สอง จะเป็นดอกเจาะคว้านไม้หรือ Self Feeding นะครับ แล้ววันนี้เราก็มีการทดลองเจาะด้วยนะครับ ว่าดอกเจาะทั้ง สอง แบบนี้จะให้ผลลัพธ์ในการเจาะออกมาเป็นแบบไหนนะครับและสว่านที่เราจะนำมาใช้ในการทดลองเจาะในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็น Makita HP ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง จี นะครับ จะเป็นสว่านแบตเตอรี่ สี่สิบ โวลต์ Max ที่ให้แรง torque สูงสุดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรเลยนะครับ และสำหรับดอกเจาะที่ผมเลือกมาใช้ในการทดลองเจาะในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นขนาด ยี่สิบห้า มิลทั้งสองแบบเลยนะครับ และเรามาดูผลลัพธ์กันนะครับ ว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ
เรามาเริ่มที่ดอก Forstner ขนาด ยี่สิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งการเจาะด้วยดอก Forstner จะเป็นไปด้วยความเรื่อยๆช้าๆ ระหว่างการเจาะควรควบคุมความเร็วให้สมดุลกับขนาดของดอกเจาะ ไม่งั้นชิ้นงานและดอกเจาะจะมีรอยไหม้ ดอกเจาะ Forstner จะให้รูเจาะที่เรียบเนียนอย่างที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ณขณะนี้ ดอกเจาะ Forstner มักนิยมใช้ในงานเฟอร์นิเจอร์หรืองานที่ต้องการความสวยงาม เริ่มแรกเดิมที ดอกเจาะชนิดนี้ถูกใช้ในอุตสาหกรรมผลิตอาวุธปืน แต่หลังจากสิทธิบัตรหมดอายุ ก็ได้มีการนำมาใช้ในอุตสาหกรรมอื่นๆเป็นต้นมา เราได้เริ่มทดสอบเจาะรูที่สองซึ่งใกล้กับขอบไม้ยิ่งขึ้น จะเห็นได้ว่าดอกเจาะชนิดนี้แม้จะใช้มือเดียวในการควบคุมสว่านก็ยังสามารถเจาะได้อย่างง่ายดายและการคายเศษจะออกมาเป็นชิ้นบางๆจากความละเอียดในการตัดเฉือนเนื้อไม้ ผลที่ได้ก็ยังออกมาสวยงามดังเดิม ไม่มีการฉีกปริแตกจากการตัดเฉือนแต่อย่างใด ต่อมาก็คือการเจาะด้วยดอกคว้านไม้หรือดอก self feeding ดอกเจาะชนิดนี้จะเหมาะกับการเจาะทะลุทะลวง เน้นความรวดเร็ว ให้ความสวยงามของรูเจาะในระดับหนึ่ง แต่จะไม่เท่ากับดอก Forstner ด้วยความใหญ่โตของเดือยนำ การเจาะปลายแผ่นไม้ จึงทำให้ชิ้นงานมีการปริแตกได้ หากเป็นงานที่ต้องการความสวยงาม ควรมีการเจาะนำด้วยดอกสว่านเจาะไม้เสียก่อน และเราก็ได้ลองเจาะครึ่งวงกลมกับการเหลื่อมหน้าไม้เริ่มที่ดอก self feeding ผลก็คือเดือยที่ใหญ่ทำให้เกิดการฉลับออกมา มาที่ดอกเจาะ Forstner กันดูบ้าง และผลที่ออกมาก็ดูดีเลยทีเดียว และนี่ก็เป็นการขยับมาใช้ดอกเบอร์ที่ใหญ่ขึ้น ดอกเจาะ Forstner ในครั้งนี้ เราจะใช้เป็นเบอร์ สามสิบห้า มิลลิเมตร การเจาะก็ยังคงควบคุมสว่านด้วยมือเดียวดังเดิม รอบนี้ใช้ความเร็วรอบให้เท่ากับที่ใช้กับดอก self feeding แต่ในครั้งนี้เราได้ลองเจาะให้ทะลุไปอีกด้าน การเจาะครึ่งวงกลมก็สามารถทำได้เช่นกัน ไม่ว่าดอกจะขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ ก็สามารถใช้งานในลักษณะนี้ได้ ดอกเจาะ self feeding เปลี่ยนมาเป็นขนาด สามสิบแปด มิลลิเมตร ที่มีขนาดใกล้เคียงที่สุดด้วยความต้องการแรงบิดที่สูงขึ้นของดอกเจาะชนิดนี้ ทำให้การเจาะมือเดียวค่อนข้างอันตราย จึงต้องเสริมด้วย side handle เพื่อการควบคุมที่มั่นคงยิ่งขึ้น การเจาะให้หน้าไม้อีกด้านไม่แตก ควรกลับหน้าไม้ก่อนที่ดอกจะทะลุ และดอก self feeding ก็ยังสามารถเจาะลึกๆได้ ด้วยข้อต่อเสริมความยาว และมีจำหน่ายแยกหากต้องการความลึกมากกว่านี้
คุณผู้ชมก็คงพอจะทราบแล้วนะครับว่าความแตกต่างของดอกเจาะทั้งสองประเภทนี้ให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันอย่างไรบ้าง สำหรับดอกเจาะ Forstner นะครับก็จะเหมาะสำหรับงานที่ต้องการความเนี้ยบอย่างเช่นงานทำเฟอร์นิเจอร์หรืองานไม้ตกแต่งนะครับเพราะตัวดอกจะทำการบาดเฉือนเนื้อไม้อย่างเรียบเนียนและมีความสมบูรณ์อย่างมากเราสามารถที่จะเจาะเต็มหน้าไม้แบบนี้ก็ได้นะครับหรือจะเจาะครึ่งหน้าไม้แบบนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับผม และในส่วนของดอกเจาะ self feeding นะครับก็จะให้งานเจาะที่รวดเร็วเหมาะสำหรับงานเจาะรูเป็นหลักนะครับผมหรือสามารถเจาะเนื้อไม้ที่มีขนาดบางเช่นแบบนี้ก็ได้นะครับผมหรือสามารถเจาะเนื้อไม้ที่มีขนาดหนามากๆเช่นแบบนี้ก็สามารถเจาะได้นะครับ หรือจะเจาะงานเดินท่อไฟท่อน้ำก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ และสำหรับก้านดอกของดอกเจาะ Forstner นะครับจะมีลักษณะเป็นก้านกลม ที่สามารถใช้งานร่วมกับสว่านไฟฟ้าสว่านแบตเตอรี่หรือสว่านแท่นก็สามารถใช้งานได้นะครับ และมีอีกอย่างหนึ่งที่สามารถใช้งานได้ก็คือสว่านที่ไม่มีแรงบิดสูงก็สามารถใช้งานได้เพราะการทำงานของดอกนะครับจะค่อยๆกินเนื้อไม้เข้าไปทีละนิดนะครับจึงไม่จำเป็นต้องพึ่งแรงบิดที่สูงก็สามารถใช้งานได้ครับ และสำหรับดอกเจาะ self feeding นะครับลักษณะของก้านดอกก็จะเป็นแบบหกเหลี่ยมที่มีขนาด เจ็ดทับสิบหก หรือว่า สามหุ่นครึ่งนะครับสามารถใช้งานร่วมกับสว่านไฟฟ้าสว่านแบตเตอรี่หรือว่าสว่านแท่นก็สามารถใช้งานได้แต่การออกแบบของดอกชนิดนี้นะครับจะถูกออกแบบมาเพื่อใช้งานคู่กับสว่านที่มีแรงบิดสูงๆอย่างเช่นเจ้าตัวนี้นะครับ Makita HP ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง จี ที่มีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรซึ่งจะสามารถใช้งานได้อย่างดีเลยนะครับผม และสำหรับแพ็กเกจของดอก Forstner นะครับก็จะมาในแบบกล่องไม้นะครับมีขนาดบรรจุอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าชิ้นนะครับ และทั้งห้าชิ้นนี้ก็จะมีขนาดตั้งแต่ สิบห้า มิล ยี่สิบ มิล ยี่สิบห้า มิล สามสิบ มิล และก็ สามสิบห้า มิลนะครับมีหลากหลายขนาดให้เลือกใช้เลยนะครับ แล้วก็จะมีแบบดอกเดี่ยวด้วยนะครับที่จะบรรจุอยู่ในกระบอกพลาสติกแบบนี้นะครับมีหลากหลายขนาดให้เลือกซื้อเลยนะครับ และต่อมานะครับจะเป็นแพ็กเกจของดอก self feeding นะครับที่จะมาในกล่องชุดพลาสติกแบบนี้นะครับและภายในชุดก็จะมีดอกเจาะมาให้ทั้งหมดเจ็ดขนาดด้วยกันนะครับเริ่มตั้งแต่ขนาดเล็กสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า มิลลิเมตรไปจนถึงขนาดใหญ่สุดจะอยู่ที่ เจ็ดสิบหก มิลลิเมตรนะครับผมและมีก้านอะแดปเตอร์มาให้ทั้งหมดหนึ่งชิ้นนะครับ และต่อมาจะเป็นเดือยสำรองที่มีมาให้ทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกันนะครับและก็จะมีน็อตล็อกเดือยมาให้ทั้งหมดสองชิ้นด้วยกันนะครับและสุดท้ายก็จะเป็นหกเหลี่ยมนะครับที่เอาไว้ใช้สำหรับขันน็อตล็อกเดือยนะครับที่มีมาให้ทั้งหมดสองชิ้นด้วยกันครับ แล้วก็จะมีแพ็กเกจแบบดอกเดี่ยวที่จะบรรจุอยู่ในกล่องกระดาษแบบนี้มาให้เลือกซื้อกันด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการมาแนะนำดอกเจาะไม้ของแบรนด์ Makita ทั้งสองแบบนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอฝากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของทางเรานะครับ และสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ